ตลอดทางขาไปก็แสนจะลำบากแหมพอขากลับยังทุกข์ยากลำเค็ญนี่กระโดพวกเราศิษย์อาจารย์เชิญคัมภีร์ต้องขอร้องคนนั้นคนนี้ต้องยัดเงินยัดทองโอ้โห
ฮะเอา เฮ้ย ฮะ โอ้ เปียกเปียกมันอะแห้งเนี่ย
เฮ้ย ทำไมพวกเราที่ได้ช่วยอย่างเงี้ยหนา
เออ
กลับไปถึงตาถังคงอับอายแย่แน่เลยอ่ะ
เฮ้ย ใช่
โอ้ย
นั่นน่ะสิ
เยอะ
เพราะเทพทั้งสี่นั่นน่ะ
อ้าว อ่า
ไหนบอกว่าจะส่งเรากลับไปแต่กลับมาทิ้งเราไว้นี่
เฮ้ ย
อืม
ทำให้พวกเรานั้นในที่ดีๆหน่อยต้องมาปล่อยตรงแม่น้ำให้เจอเต่าเฒ่านั่น
เฮ้ย
เอ๊ะ
อ๋อ
เจ้าว่านี่
เออ
เขาวางแผนกันมาก่อนหรือเปล่า
อืม
ฮะ ฮะ
น่าคิดน่าคิด
แม่
อาจารย์หัวเราะอะไรเหรอ
ฮ่าอ่า
อาจารย์ก็ขำที่เห็นถึงกรรมของการพูดหยาบคาย
มาโท
โอ้ เนี่ยอาจารย์เอ่อพวกข้าไม่ได้พูดจาหยาบคายนะไม่ทะลึ่งตึงตังอ่ะ
อาจารย์เนี่ย เมื่อตะกี้เนี่ยตอนอยู่ริมแม่น้ำก็ด่ากันเต็มเหนียวเลย
ใครใครใคร
เหมาพวกปุถุชนทั้งคนรวยคนจนใครที่เป็นคนก็มาด่าหมดด่าเขาใจดำไร้น้ำใจอ่ะตอนนี้พวกเราเองผิดที่ไปเสียสัจจะมีปากว่าคนอื่นก็ต้องมีปากว่าตัวจริงอ่ะจริงไหมอาจารย์ฮะ
แต่อาจารย์เขาไม่ได้ตั้งใจนี่นะผิดแบบไม่ตั้งใจอ่ะนะ
เฮ้ยดังนั้นคำว่าใจน่ะคือตัวสำคัญเลย
พัดเวเวพัด
ห่วงคิดที่เกิดขึ้นต้องระวังเชียวคิดดูขนาดอาจารย์ผิดแบบไม่ตั้งใจยังหนีกรรมไม่พ้นเลยกรรมลิขิตเนี่ย
โอ้ยพัดพัดพัด โอ้ยฟืดฟืด ฟืดฟืดฟืด
แล้วพวกที่จะตัดพ้อโทษฟ้าด่าดินลองคิดดูซิว่าอนาคตพวกเขาจะเป็นยังไง
ฟืด โอ้ฟืดหมุน
มาเปียกไม่ยอมแห้ง
ฟืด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 
เข้าใจหรือเปล่าพี่รองฟังสิ
อะไรอ่ะ
ดังนั้นเป็นคนอย่าได้ใจแคบอย่าได้กัดคนไม่ปล่อยกัดไม่เลือกต้องให้โอกาสคนอื่นได้กลับเนื้อกลับตัวดังนั้นจะต้องใจกว้างอย่ามาเป็นมามาเป็นก้างขวางคอเขามีเรื่องหน่อยก็ง้างกระบองจะฟาดเขาปะโถเอ้ย
อะไร ใครใครใคร ใครใคร
พูดได้ด
น้ำใจต้องมี
ี
อืม
เจ้าน่ะก้าวหน้าไปมากแล้ว
เออ
ตอนนี้มีจิตเมตตา
แม่
รวมกันใหญ่
หวังว่าเจ้าพูดได้ก็จะทำได้ด้วยนะ
อาจารย์สิทธิ์จะสิทธิ์จะพยายามพยายาม
เออ รวมกันใหญ่รวมกันใหญ่
เฮ้ย ฮะ ฮะ หาเจอแล้วข้าหาเจอแล้ว
อะไรอ่ะ
ง่ายอย่างนี้เองข้าหาเจอแล้ว
อะไรอ่ะอะไรหาย
ข้าหาเจอแล้วอย่างนี้นี่เองอาจารย์ข้าหาเจอแล้ว
เศษตังเหรอ อ่ะดีใจขนาดเนี้ยเจออะไรเหรอเศษตังไงพี่
พี่หาอะไรเจอ
เออข้าเจออะไรเหรอ
ใหญ่ เจออะไรอ่ะ
ไม่บอกเจ้าหรอก
อ่ะฮะ
ไม่บอกเจ้าหรอกไม่บอก
ขอโทษอาจารย์ดูเนี่ยเจ้าเลยนี่ทำอ้อมคอมาด่า
หาเจอก็ดีแล้ว หาเจอก็ดีแล้ว
ข้าหาเจอแล้ ว ฮะ เฮ้ยทำไมมันไม่หมดสักทีอ่ะ เฮ้ย ฮะ ฮะ
หงอคง
ฮะ
ตลอดเส้นทางนี้เจ้าคงเหนื่อยแย่
แหมอาจารย์น่ะ
รีบไปนอนเถอะ
เอ๊ะอาจารย์ที่จริงข้ากำลังนึกถึงคำที่ท่านพูดอ่ะ เราพาอาจารย์ไปเชิญพระคัมภีร์เรียกว่าเป็นผลงานของฟ้าดินน่ะ เพราะมันจะอยู่คู่กับดินฟ้าตะวันจันทราเป็นผลงานยิ่งใหญ่ มีหน้าฟ้าดินไม่ปราณี เทพผีริษยาต้องมาคอยขัดขวางเราเป็นเพราะความล้ำค่าของพระธรรมนี่เองอ่ะดังนั้นมันจึงคงอยู่ตลอดกาลไงอาจารย์
นี่น่ะเป็นความเมตตาของพุทธองค์อ่ารีบไปนอนเถอะพรุ่งนี้ยังต้องเดินทางอีกนะ
ฮะ แหมอาจารย์ข้าไม่เหนื่อยถ้านอนก่อนนอนก่อนนะ
อืม
นอนนะอาจารย์ไปนอนนะอ่าหลับซะ อ่า เอ๊ะทำไมอยู่ตรงเนี้ยฮะมันยังไงกันเนี่ยอุ้ย
เดินดีระวังตกน้ำตกท่าพระถัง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 
พระถัง นึกว่า
อ๋อ
โอ้ยพวกท่านจริงๆด้วย
ป๊อปมาบุก
อ่า อามิตาพุทธที่แท้ก็ประสบเฉินเอง
ทันพอดี ไต้ซือเช้าวันนี้มีชาวประมงสองคนออกมาหาปลาตั้งแต่เช้าเขาเห็นพวกท่านนอนอยู่ที่นี่แต่ไม่กล้ารบกวนเลยรีบไปบอกข้าที่หมู่บ้าน
เออ เออ เออ
ตอนแรกข้ายังไม่อยากจะเชื่อพวกท่านเชิญพระไตรปิฎกมาแล้ว
เออ เออ
ใช่
มา
กลับมาแล้วแต่กลับไม่ระวังตกไปในน้ำซะ
มา
โอ
ก่อน
มาเออเออ
้ เออไต้ซือเชิญพระธรรมากุศลสมบูรณ์ทำไมไม่ไปที่บ้านข้าหรือว่ารังเกียจหมู่บ้านเราสอมซ่อ
เออ
เงยคิดมากเกินไปแล้ว
เอ้ย
เมื่อวานน่ะคัมภีร์ตกน้ำขนย้ายไม่สะดวก
โอ้ยงั้นเออรีบไปพระถังขนคัมภีร์กลับมาที่หมู่บ้านเร็ว
เออ อะ
ได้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 
ไปไปเลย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 ไป
ต้อง
ไป
ช่วย
ขอบคุณท่าน
ไปไป
ช่วยช่วยกัน
มากเลยนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย ยังไงมามาไปไป
เลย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 มามามาตากไว้ตรงนี้
ข้ายกอันนี้ยกอันโน้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อไหร่
ช่วยกันยกช่วยกันยกช่วยกันยก
เบาๆหน่อยเบาๆเดี๋ยวขาด
นี่มันยังชื้นชื้นอยู่เลย
เปื่อยเปื่อยอ่ะ
ต้องไปเย็บเล่มใหม่
เฮ้ยอาจารย์มันมันขาดแล้ว
ก็เปล่านะอาจารย์อาจารย์นะมันทำ
อ้าว อุ้ย
เฮ้ย
ทำไงดีเขาเปล่าอ่ะ
คือเปียก ขาด
แหมเจ้าอ้วนยังไม่เข้าใจอีกหรือไง
อ๋อ
โลกเนี้ยไม่มีอะไรสมบูรณ์พูนสุข
อ่า
แต่คัมภีร์กลับอยู่สมบูรณ์ตอนนี้มาขาดไปก็สอดคล้องกับความไม่สมบูรณ์ของโลกนี้แล้วหนอรู้ไหมจ๊ะ
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
พูดได้ดี
ลิงเทศได้ด้วย
แม่ได้ได้เทศได้เก่งด้วยนะ
ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์พร้อม
อืม
ยึดติดในความสมบูรณ์
อ๋อ
ก็จะถูกหัวเราะเยาะเอานะ
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
เข้าใจสัจธรรม
ฮะ อาจารย์บนนั้นมีตัวหนังสือด้วย
ดู
อุ้ย
ดูไหน
ฮะ
อ่าเห็นยังเห็นยังสอนดูดีมี
ดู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 
มีตัวหนังสือด้วยอุ้ย
ตัวหนังสือตัวหนังสืออยู่บนหินมีตัวเลขด้วยไหม
นี่พี่รองดูสิ
นี่
ฮะฮะ
เฮ้ยอ่ะอุ้ยเนี่ยเป็นเจตนาฟ้ามีหินตากกระพีเป็นหลักฐานด้วย
ฮะ เออ แม่อาจารย์ดูสิ
อ๋อหินตากคัมภีร์
เห็นไหม
มาโอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
มหัศจรรย์
มันเหมือนกับอะไรเนี่ย
ตัวหนังสือ
อ้าว ใช่
เชิญเชิญเชิญ เด็กสองคนมาคารวะไต้ซือเร็ว
อืม
ขอบคุณผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
เออ
ขอบคุณผู้มี
ขอบคุณผู้มี
เออ
พระคุณ
พระคุณ
อ่า
เอ๊ะ
แหม
นี่คือ
<laughs> พวกเขาคือเด็กสองคนที่ท่านช่วยเอาไว้ตอนนั้นไงนี่อี้เฉิงจินส่วนนี่ก็เฉินกวนเป่า
อ๋ออ๋อจำได้จำได้
อ๋อ
ไหนเฮ้ยเฮ้ยเหรอ
ตอนไหนก็ไม่รู้แต่จำได้
เออลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นเถอะโอ
อืม้
โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
กวนเป่าอยากจะพาผู้มีพระคุณไปดูที่แห่งหนึ่ง
เสียงแตกหนุ่มแล้ว
อืม
ฮะ อาจารย์
จาก
อาจารย์โอ้
โอ้ โพธิสัตว์กลับมาแล้ว
สัตว์กลับ
โพธิสัตว์กลับมาแล้ว
โพธิสัตว์มาแล้ว
โอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น
โพธิสัตว์กลับมาแล
นี่อะไรกันเนี่ย้
ว
ที่นี่เอ่อ
ฮะ
เอ่อ
ฮะ
ที่ที่ที่นี่
ที่
ที่จะฮะ
คืออะไรเนี่ย
ที่นี่คือศาลใต้อ๋องในตอนนั้นไง
เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิน้องสัว
อ่ะอ่ะอ่ะ อ้าวจริงเหรอ อ่ะอาจารย์
อ๋อ
เชิญเชิญเชิญ
ไป
นึกไง
เชิญข้างในข้างใน
เออเออเออ
ไปดิไปทางนี้อาจารย์ไป
ข้างในเลยข้างในเชิญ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 